พี่หมวยไปปลดล็อกรถดิ
เอ้า ลืมไปหรือเปล่า ว่ารถเรามี Foot Sensor
อ๋อ อะไรนะ
ลองเตะสิ
โอ้ย
โอ้โห เห็นไหมง่ายๆแค่นี้เองไม่ต้อง
ลืมได้ยังไงเนี่ย
มีพี่ก็ได้ไหมแค่นี้เองเนาะทำไมเรา
แก
เอาเตะอีกรอบ
ไม่เตะได้ไหมอ่ะมีปุ่มตรงนี้อ่ะ
อ่ะ อ๋อโอเค เยี่ยมไปเลยเห็นไหม
แล้วมันทำงานตรงไหนได้อีกนะ
อ่า
ที่รีโมท
ใช่แล้วลองกดดู
ต้องกด ปุ่มปลดล็อกใช่ไหม
ใช่
และนี่คือความสะดวกสบายของระบบฝาท้ายอัตโนมัตินะคะ
และถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจความสะดวกสบายแบบนี้นะคะก็ติดต่อได้ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
วันนี้สาวสวยทั้งสองคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย